สวัสดีครับพบกับผมบอสพอจากช่องบอสพอ Channel นะครับ ตอนนี้บอสพอก็อยู่ในเกม Muclassic Muclassic สำหรับคลิปในวันนี้ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับสัตว์ เลี้ยงนะ episode ที่เท่าไหร่ก็จะไม่ได้แล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้บอสพอจะมาทำการอัปเกรดนะครับ อัปเกรดสัตว์เลี้ยงจาก 2 ดาวม่วง เป็น 3 ดาวม่วงนะครับ อุปกรณ์ในการอัปเกรดบอสพอก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ การอัปเกรดดาวนะครับ จาก 2 ดาวม่วงเป็น 3 ดาวม่วงนะ ตอนนี้บอสพอจะทำกับการอัปเกรดเจ้าหญิงฮูล่านะครับที่มี skill พลังป่าไม้ ตอนนี้มี skill อยู่เลเวลปัจจุบันคือเลเวล 7 ครอบครองพลังป่าไม้และรักษาตัวเอง ฟื้นฟู Attack เท่ากับ 190% ของ HP และเพิ่ม speed 10%เป็นเวลา 3 วิ cooldown 30 วิ วัดพออยากได้ speed เพิ่มนะ 10% นะครับ เดี๋ยวเราดู จาก 7 ไปเป็น 8 นะ เรามาดูตรงคำว่า skill นะครับ แล้วมาดูตรงคำว่า พิเศษเนาะพิเศษใส่ไข่ 2 ฟองนะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ พลังแห่งป่าไม้ เลเวลถัดไปคือเลเวล 8 นะครับ เลเวล 8 พลังแห่งพลัง ครอบครองพลังแห่งป่าไม้ และรักษาตัวเองฟื้นฟู Attack นะเท่ากับ 205% ของ HP นะฮะและเพิ่ม speed ก็เท่าเดิมนี่หว่า <laughs> เป็นระบา3วิโอเคครับ จะเพิ่ม Attack เท่ากับ 205%ของ HP เนาะลองดูนะครับ วันนี้บอสฟอร์ก็จะมาอัปเกรดตัวนี้แหละนะ สำหรับ item ในการอัปเกรดนะครับ ก็มี ดูตรงช่องข้างล่างนะครับ ต้องมีสัตว์เลี้ยง ธาตุหญ้า สัตว์เลี้ยงธาตุหญ้า1ดาว 1 ดาว 6 ตัวไม่ใช่นะครับ เอาคือ 6 ดาว 1 ตัวก็คือ 1 ดาวม่วง อันนี้มันเขียนสลับกัน ซึ่งบอสพอก็มีแล้วก็คือน้องหมีแพนด้านะครับ แล้วก็ มีสัตว์เลี้ยงธาตุใดก็ได้ 2 ดาว 6 ตัวไม่ใช่นะฮะ ก็คือ 6 ดาว 2 ตัวนะ 6 ดาว 2 ตัวก็ อันนี้มันเขียนสลับอีกแล้ว <laughs> ก็บอสพอก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันนะครับว่าพลังรบจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ น้องหมีไม่ได้ใช้แล้วก็ เอามาอัปเกรดดาวซะ แล้วก็ ตัวนี้นะ 6 ดาว เดี๋ยว ผิดไปหรือเปล่า อ๋อ พอมีตัวนี้เนาะ ธาตุไฟดาวตัวนี้ ตัวนี้มัน อ๋อ โอเค สับสนในชีวิต <coughs> เสร็จแล้วนะ ได้นะฮะ อันนี้ โอเค แล้วก็ธาตุม่วง 6 ดาวอีก 6 ดาวก็คือ 1 ดาวม่วงนะครับ อีก 2 ตัว โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เราจะทำการอัญเชิญสัตว์เลี้ยงเจ้าหญิงฮูล่านะครับ จาก 2 ดาวม่วงหรือ 7 ดาว กลายเป็น 3 ดาวม่วงหรือ 8 ดาว <coughs> นั่นเอง ไปพลังลบขึ้นเท่าไหร่ ฟึบ เมื่อกี้ก็ไม่ได้จดไว้ด้วย <laughs> ก็ประมาณสักขึ้นไปประมาณสักแสนหนึ่งอะแสนกว่าๆนี่แหละครับ เมื่อกี้198 ล้านกับ700,000 700,000อาจจะขึ้นไปไม่ถึงแสนนะฮะ หลักหมื่นนี่แหละ โอเคนะ เรามาดูซิ สัตว์เลี้ยงของเราเจ้าหญิงฮูล่าตอนนี้ ปล่อย skill พลังแห่งป่าไม้ ครอบครองพลังแห่งป่าไม้และรักษาตัวเอง ฟื้นฟู Attack เท่ากับ 205% ของ HP และเพิ่ม speed 10% เป็นเวลา 3 วิ cooldown 30 วิ สังหารขั้นต้น เมื่อปล่อย skill ของสัตว์เลี้ยงมีโอกาส 10%ที่จะทำให้เกิดสังหาร เพิ่ม damage skill 50%แข็งตัวขั้นต้นเมื่อถูก damage สังหาร ลด damage skill อีก 50%โอเคนะครับ ก็เป็นคลิปเล็กๆ น้อยๆ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นใหม่นะที่ยังไม่รู้ในระบบการอัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ วันนี้ก็สวัสดีครับ